ส่วนตัวนะประทับใจมาก ไม่คิดว่ามันจะสามารถรีดศักยภาพออกมาได้ขนาดนี้
ตั้งไว้ร้อย เต็มร้อยไปเลยครับผม สวัสดีครับ ผมบอยสามารถแก่นศรีเสียดนะครับเป็นผู้จัดการร้าน ร้านนี้ชื่อ Omar Tent นะครับเป็นร้านอาหารและบาร์นี่เป็นสาขาที่ 2 ของเรานะครับผมสาขาแรกของเราอยู่ที่เกาะสมุยชื่อว่าจิมมี่วูแต่สาขาที่ 2 อยู่ที่กระบี่อ่าวนางอ่าวนางแลนด์มาร์คนะครับผมใช้ชื่อไม่เหมือนกันก็คือใช้ชื่อว่า Omar Tent สไตล์ของเราจะเป็นดนตรีสดนะครับมีเพลงสดจะเป็น folk song เป็นอะคูสติกแล้วก็เป็นวงดนตรีสดแล้วก็ตบท้ายด้วยดีเจครับผม
ผมชื่อพจน์พัชระนะครับ เป็นผู้จัดการบริษัทมหาจักร Development สาขาภูเก็ตนะครับ ซึ่งร้าน Omar Tent เนี่ยเป็นร้านของลูกค้าที่มั่นใจเลือกใช้สินค้าบริการติดตั้งของบริษัทมหาจักรนะครับ ก็จะเป็นสินค้าในเรื่องของระบบเสียง ระบบแสง แล้วก็ระบบภาพ
กิติพงษ์พันธนารักษ์นะครับตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการสาขาภูเก็ตนะครับ โจทย์ที่มาในวันนี้ก็คือเราได้รับการติดต่อจากทางลูกค้า Omar Tent ให้เข้ามาดูหน้างานนะครับที่จังหวัดกระบี่ ตอนแรกเองทางลูกค้าเขาเคยใช้ SRX 800 มาแล้ว ใช้เป็นระบบ Point Source พอเรามาดูสถานที่จริงๆเนี่ยมันดูแล้วมันไม่เหมาะ พอเราทำแบบเรียบร้อยปุ๊บเราก็นำเสนอให้ลูกค้า ลูกค้าก็พอใจมาก
โดยสินค้าไฮไลท์ที่ร้าน Omar Tent เนี่ยเลือกใช้นะครับ ก็คือ JBL SRX 900 Series ครับ เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานมานี้เอง
ความต้องการของลูกค้าเนี่ยตอนแรกที่มาก็คือจะมี band เล่นอย่างเดียวเล่นสดนะครับ หลังจากที่นำเสนอเข้าไปปุ๊บลูกค้าก็มีไอเดียขอจะเอาดีเจขึ้นมาเพิ่มเติม แล้วก็ในส่วนของ LED wall ทั้งหมดนะครับลูกค้าก็เพิ่มเติมขึ้นมาทีหลัง แล้วก็มีระบบของตัวกล้องเข้ามาด้วยครับ และระบบไมโครโฟน Shure ทั้งแบบสายและแบบไร้สายเพื่อใช้งานแสดงสด พอลูกค้าเห็นแบบอะไรทั้งหมดที่เรานำเสนอทั้งหมดลูกค้าก็ happy ครับใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเลยที่เรานำเสนอเข้ามาทั้งหมด
ไฮไลท์ของที่นี่ก็จะเป็นเรื่องเสียงแล้วก็อาหารแล้วก็ลูกเล่นวาไรตี้หลากหลายต่างๆนะครับที่จะให้ลูกค้าเข้ามาลิ้มรสและก็สัมผัสอรรถรสในการฟังดนตรีจริงๆว่าเสียงที่แท้จริงที่ควรจะได้ยินแล้วมันเป็นมิตรต่อสุขภาพของหูของคนเป็นยังไง
วันนี้เองเนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากทาง Live for Sound ในการเข้ามาร่วมมือกันทำงานให้ลูกค้า โดยอาจารย์น้อยเนี่ยก็นำทีม Live for Sound เนี่ยเข้ามาเพื่อ alignment ในส่วนของระบบเสียงนะครับที่เราติดตั้งไปแล้วให้กับลูกค้า เพื่อให้ลำโพง SRX 900 ของเราเนี่ยสามารถที่จะรีดประสิทธิภาพที่สูงที่สุดออกมา
ผมชื่อสมพลแจ่มแจ้งนะครับ ชื่อที่เขาเรียกในวงการก็คืออาจารย์น้อยนะครับ ก็อยู่ที่ Live for Sound หรือว่าบริษัท Triple Innovation ครับ โปรเจกต์เนี้ยเราทำงานร่วมกันกับมหาจักรภูเก็ตในส่วนของเรื่องการ consult การออกแบบ แล้วก็มาจบที่การ Optimization หรือการ Alignment นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาทำการ Optimize ลำโพง line array รุ่นใหม่ของ JBL ซึ่งไปฟังเมื่อตอนเปิดตัวก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนลำโพงมันมีของ แต่ไม่เคยได้มาทำเองสักครั้งหนึ่งแล้วก็ถือว่าครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่ได้เข้ามาจัดการระบบทั้งหมดนะครับเราลองตั้งแต่เปิดเบาๆพอเปิดเบาเนี่ยลำโพงถ้าไม่ดีจริงเนี่ยรายละเอียดจะไม่มี แต่ว่า SRX 900 Series เนี่ยคือบอกเลยว่ารายละเอียดมาครบสำคัญที่สุดคือ headroom ของระบบนะครับ เวลาเราดันลำโพงให้มันดังมากๆเนี่ยมันจะมีความ peak ของระบบ แล้วก็ตัว limiter จะทำงาน ซึ่งลำโพงบางยี่ห้อเนี่ย limiter จะทำงานเร็วมาก 95 dB นี่เริ่ม limit แล้ว แต่ตัว SRX 900 เนี่ย เมื่อกี้ผมอัดไป 110 dB headroom ของเสียง mid high เนี่ยบอกเลยยังเหลืออีกประมาณ 20%แสดงว่ามันดังได้อีก แต่หูเราเนี่ยเมื่อกี้มันอยู่กันไม่ได้แล้ว แต่ตัวซับวูเฟอร์เนี่ยก็ประมาณสัก 110 ก็เริ่มแบบมีแตะ limit นิดๆก็คือพวกเพลงที่มี dynamic สูงๆ transient สูงๆอันนี้ติด limit แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันโดนกดเยอะ เชื่อว่ามันสามารถดันไปได้อีกเยอะ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราเจอแบบ วงที่แบบ เป็นวงร็อกหรือว่างาน EDM ที่ต้องการความดังสูงๆเนี่ยบอกเลยไอเนี้ยเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็เทียบกับราคาผมถือว่าเกินคุ้มจริงๆครับ ความประทับใจที่ได้มา set up ลำโพงตัว SRX ตัวใหม่เนี่ยก็คืออย่างแรกเลย ตัวระบบมันง่ายแก่การจัดการ เพราะว่าเวลาผมไปจัดการเรื่องระบบอะไรพวกนี้สำคัญที่สุดคือเรื่องของคอมพิวเตอร์ที่จะมา control ซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยการ access เข้าหน้าต่างๆทำงานง่าย access ง่าย แล้วก็ทำให้เวลาการ alignment เนี่ยเราใช้เวลาสั้นมาก ที่เราจะจัดการระบบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ predict ของมันเนี่ยค่อนข้างแม่น พอซอฟต์แวร์ predict แม่น ซอฟต์แวร์ในการจัดการระบบดีเนี่ยผมบอกว่าเป็นอะไรที่ perfect มาก มันคือสวรรค์ของคนทำ optimization แล้วกัน
หลังจากเข้ามาติดตั้งแล้วครับ ลูกค้าก็ happy ครับทุกอย่างเลย
หลังจากที่เราติดตั้งไปก่อนหน้านั้นแล้วยังไม่ได้มีการ set up เราแค่ปล่อยสัญญาณให้เข้าก่อน แล้วผมลองเปิดดู ซึ่งมันดีแล้วก็ดีมาก แต่ว่าวันนี้หรือว่าหลังจากที่ set up system ก็คือ alignment ให้มันเข้ากับปริมาตรของห้องนะครับ ซึ่ง ดีกว่าเดิมขึ้นเยอะมากและก็ดีมากๆด้วยครับ
เราใช้มาตรฐานเดียวกันในทุกๆงาน เราอยากส่งมอบความสมบูรณ์แบบที่สุดให้กับลูกค้าของเรา คุณจะได้สินค้าและบริการที่ดีที่สุดนะครับ
คือผมเนี่ยเวลาผมจะขายของหรือว่าอะไรพวกเนี้ยอันดับแรกเลยคือไม่ใช่แค่ product ดี ผมดูตัวแทนจำหน่ายด้วยว่าเขาดูแลเราดีแค่ไหน ไม่ใช่ดูแลเฉพาะ dealer คือเขาดูแลลูกค้าขนาดไหน ซึ่งเท่าที่ผ่านมาเวลาสินค้ามีปัญหามหาจักรเขา take care เลย แล้วก็จัดการทุกอย่างให้เสร็จสรรพทำให้เรามั่นใจที่เราจะขายสินค้าในเครือมหาจักร แล้วก็บริการลูกค้าได้อย่างเต็มที่
ทางกรรมการบริษัทและก็ทั้งตัวผมเอง แล้วก็ทีมงานของผมเราประทับใจนะครับ บริการดีมาก ซึ่งอันนี้ผมเรียนตามตรงนะครับผมไม่ว่าผมต้องการอุปกรณ์ชิ้นไหน ความ support ทุกอย่างหน้างานเราจะติดตั้งยากแค่ไหน เรื่องเสียงเขาแนะนำหมดครับผม
หากลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะฟังเสียงตัว SI 900 นะครับลองมารับประสบการณ์จริงนะครับที่ Omar's Tent จังหวัดกระบี่นะครับหากสนใจอะไรอย่างนี้นะครับติดต่อได้นะครับที่มหาจักรสาขาภูเก็ตหรือมหาจักรทุกสาขาทั่วประเทศขอบคุณครับ
สำหรับใครที่สนใจสินค้าในเครือมหาจักรนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Live for Sound ได้เลยนะครับ ซึ่งเราเป็นตัวแทนมหาจักรอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เรามีโชว์รูม ก็สามารถมาเลือกสรรแล้วก็มาลองไมโครโฟน Shure มาลองลำโพง JBL มาลองเครื่องเล่น DJ นะครับ Pioneer หรือว่าพวก processor ของ DBX หลาย ๆ อย่าง ซึ่งอนาคตเราอาจจะมีระบบแสง Martin ซึ่งบอกเลย Martin นี่แสงสวยมาก
สำหรับลูกค้าผู้มีเกียรติที่มาที่นี่จะได้พบกับระบบภาพ แสง สี เสียงที่มีคุณภาพ สายแดนสายปาร์ตี้ต้องมาที่นี่เลยครับ Omar's Tent กระบี่อ่าวนาง ขอบคุณครับ